นี่คือ L-39 Albatros ครูฝึกเหล็กกล้าของฟ้าไทย กองทัพอากาศไทยเริ่มรับเข้าประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง เก้าสี่ รวมราว สี่สิบ ลำ รุ่นพิเศษ L สามสิบเก้า Z A A R T H ที่อัปเกรดระบบอิเล็กทรอนิกส์โดยอิสราเอล ใช้ได้ทั้งฝึกและโจมตีเบา L สามสิบเก้า ไม่ได้แค่สอนบิน แต่ยังใช้ฝึกใช้อาวุธจริง ลาดตระเวน สนับสนุนทางอากาศ และเข้าร่วมซ้อมรบใหญ่ระดับนานาชาติ มันเคยประจำการที่กองบิน หนึ่ง โคราช กองบิน สี่ ตาคลี กองบิน สี่สิบเอ็ด เชียงใหม่ ก่อนจะปลดประจำการทั้งหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังรับใช้ฟ้าไทยกว่า สามสิบ ปี ปัจจุบันหน้าที่ถูกส่งต่อให้ ที ห้าสิบ ที เอช และ เอ ที หก ที เอช แต่ชื่อของ Albatros จะยังคงเป็นตำนาน ครูฝึกนักบินรบไทยหลายรุ่น L สามสิบเก้า ไม่ได้แค่สอนบิน แต่สอนหัวใจนักบินรบไทย ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวและสาระน่าทึ่งเหล่านี้ ช่วยกันคนละ หนึ่ง ไลค์ หนึ่ง แชร์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป และหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์และติชมเข้ามาได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ